หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มึงจะนับถึงไหน
เจ็ด โอเคไม่ไม่ โอเคครับไปไปเล่นกันเถอะ
นะลืมแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือช่วงเล่นมุกของ MYpae มา
อ่ารับฟงเลยรับฟงอ่ะรับฟัง เล่นเองเก็บเองเลยกู
โอ้โหตลกปรบมือ
ยังไม่ทันเลย
ยัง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 ใจเย็น
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว กูจะวิ่งแล้ว
โอเคไปวิ่งกันดีกว่าไปตัดบทไปฟุบ คุณเป้ครับคุณพร้อมหรือยังที่จะวิ่งสี่คูณร้อยครับคิดว่าคุณจะตายไหมครับผม
สบายสบายเลยพอดีกูฟิตร่างกายบ่อย
อืมสอยเท้าสอยเท้า
ๆคอยที่
มาเรามาเริ่มแล้วฮะมึงมีทีทีติดหัวไหม
แล้ว
มึงไปไกลๆกู งานทำยังมึงเห็นเวลาไหมมึงเห็นเวลาสี่สิบเริ่มตัดตัด
เฮ้ยกูให้มึงแล้ว
เอ้ยเจ้าเจ้ากูชิบหายแล้วเอาเอาเอากูขี้ใครไม่ได้วะไปมึงไป ไปแล้วจุกจุก เป้เป้เป้ เป้ อุ้ยมึงเอาไว้กูทำไม นี่นะ ไอ้เร็วไปเร็วไปเร็วโอ้โอ้ เฮีย เป้มอยู่ไหนวะไม่ไม่สิบกว่าวิสิบกว่าไปแล้วกูไปแล้ว จุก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  master กูจุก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 อ๋อ
ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้วให้เธอนี้ไม่แคล้วไม่คลาดกันให้เธอรู้ตัวมีคนคนอย่าง
แบม สิบสองวิ
เรียกมึงเบิ่มเลย
เขาจะทำได้ไหมเขาจะทำได้ไหมเขาจะไปหาคนได้ไหมเขาจะไปหาคนได้ไหมเขาจะไปหาคนได้ไหม
ได้
ตื้อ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 เขาเห็นคนแล้วเขาเห็นคนแล้วบัม
สิ เอ้ยผีกู
ดับอนาถ มามาแล้วมาแล้วไปให้วิ่งไปแอบแล้วเป้กูมีจุดกูมีจุดซ่อนเป้กูมีจุดซ่อนมึงเชื่อกูไหมมามาให้กูเนี่ย เป้เป้เป้เร็ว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 
กูไป จุดซ่อนจุดซ่อนอะไรวะ
เร็วเร็วเร็ว เร็วจุดซ่อนนี่นี่นี่ นี่นี่นี่มาเร็วเร็วเร็ว
ซ่อนผีเลยอุ้ย อุ้ยมันมาแล้ว
ทีทีมาทีทีมา มึงไปไปหาเป้ด้วย
ไอ้ไอ้ไอ้จันไหล
มึงมาที่บันไดนะเป้มันจะมีจุดซ่อนอยู่
โอ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้ยทำไมมันชอบมากูล่ะไอ้เหี้ย กูหามึงนี่แหละ
เร็ว
มันก็ไม่ได้มาฝากกูอยู่เนาะโอ
กูมีที่กูมีที่ปลอดภัยมึงกลับมามึงกลับมา <laughs>
้ย ไอ้เหี้ย จ่าลงบอลมาว่ะ
ชาร่าไปแล้วงไปงไป งขึ้นไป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 
เปลี่ยนอะไร
อ้าวอ้าวทีนทีไม่ไปกับมันวะกูตีมัน มึงเอาไปกูไม่เอา
ยี่สิบวิ
ไปแล้วไอ้กบไอ้กบไอ้กบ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 อ้าวทีนทีไม่ไปกับมันวะ
สุดท้าย
ไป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  ลัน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  นี่ด้วยความเร็วแสงกูพ่อเดอะแฟตบอกไว้ก่อนอ้าวใช่ไหมแล้วใช่ไหมแล้วใช่ไหมแล้วอู้
บึ้ม
ต่อหน้าต่อตามันไวมากเป๊ะ
มีกับอาหาร ชีวิตที่ดีมากเลย เฮ้ยเหี้ยจะไหลมาก
กูนักเลงกูนักเลงพอกูนักเลงพอ กูนักเลงพอกูนักเลงพอ ว้าว
หือหัวแล้วหัวแล้ว
กูนักเลงพอกูนักเลงพอกูนักเลงพอ
ไม่เหรอไม่เหรอ
โคตรเกเร เดี๋ยวเดี๋ยว กูนักเลงพอกูนักเลงพออุ้ยอุ้ยอุ้ยมาดิที่ไม่กูมาแล้ว
เอาได้ไม่ดีอ่ะ
ไอหัวม่วงไอหัวม่วงไอหัวม่วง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 ไปซะไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้วโอ้ยเอากูลืมไป
โอ้ยโดนโดนเว้ยโอ้เหลือสามคนสองคน
ยี่สิบกว่าวิมึงไม่ต้อง ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
แม่งโอ้โหหน้ากากโรงเรียนไปแล้วน่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาสิมาสิ กดมากดกลับ กดมากดกลับมาสิมาสิกดมากดกลับกดมากดกลับวะ
ไม่ใช่เฟซบุ๊กไอ้
มึงกินไฟกูเหรอ
ไม่ใช่เฟซบุ๊กไอ้เวน
กดมากดกลับ มาเลยกูเลยมาเลยกูมาเลยกู ดู
ดับ
เฮ้ยกูแล้ว ฟุบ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 ไม่ทันกูหรอกกูบอกไว้เลย กูนี่สุดยอด
โอ้โหเหลือตั้งสิบกว่าคน
อู้ตอนนั้นต่อตา ไม่ไม่ไม่กูเลยไม่กูนักเลงพอกูนักเลงพอกูนักเลงพอ
เชื่อดิ รู้ว่ามึง
มึงเป็นที่อะไรกับกูไอ้นี่มึงคงบอก
บ้านเป็นลังมา
มา
ห้องยังมาอ่ะ พี่เลยหรือว่า ชอบชา
นี่ระเบิดไปซะไอ้หนู
ชอบทำสำเนียง
มินิเกมนี้มันพวกไก่อ่อนเล่นนะ พวกกากๆก็คงตายไปก่อนแหละ
บอกแล้วจะตายไปแล้ว
แอบละ อู้เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน กูเนียนกูบอกเลย แน่ไปละ
แน่นั่นนั่นแน่
เอ้ยเอ้ยอาจารย์มึงเข้าไปกดมากดกลับกดมากดกลับกูนักเลงพอกูนักเลงพอกูนักเลงพอ เอาเอาทีมทีมที่มันแล้ว
Double kill.
<laughs> เย็นไหมน้อง <laughs> ชุ่มฉ่ำไหมเนี่ย
จับจะถามว่าไปถามอะไรกับตำรวจ
ส่งส่งฮอนคูไปปุ่มตืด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 
ไปดูหน้าไปดูหน้าหน้าซีดเลย
โคตรฟิน
กูตีหมด
เป๊ะ แยกย้ายแยกย้ายเดี๋ยวมาเจอกันเบเดเบเด เราต้องมาพิชิตต้นไม้ต้นนี้ฮะพวกนาย มันสุดยอดมากๆเลยกูนักเลงพอ
I believe I can fly. I believe.
เว้ย เป้เป้เป้เห็นกูไหมบ้านนั้นน่ะต้นไม้กูเห็นต้นไม้กูไหม <laughs> ว้าชิบหาย ฝากตัวรับใช้นายไปละ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิววิวกู นั่นมันสัมภาระตัวละตัวสัมภาระพุทธะ อืม
มึงตีกูทำมะเขืออะไร
กูไม่ได้ตีกูไม่ได้ตีอย่าให้กูอย่าให้กูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ยี่สิบกว่าวิสิบกว่าวิ ไอ้น้องเอาข้าวเหรอข้าวเหรอไปไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อันนี้ไม่ตีกูอ่ะ
แล้วไปแล้ววิ่งบวกกระโดดเท่ากับเร็ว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 กูจะตายนั่นแหละ เฮ้ย ห้าสี่สามสองหนึ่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 งโอ้ย
บัมบัม
ลาก่อยคุณไม่ได้ผ่านรอบต่อไป
เลยกูดูเบย
ขอให้มึงตาย
เลยกูดู
มาเร็วเร็วเร็ว
เอ้ยเป็นไรเลย
ชิบหาย เป้บ๊ายบายเป้ เป้เป้เย่
ไอ้
นายเรามาอยู่ด้วยเข้าใจไหม
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
อย่าวิ่งตามกูมา โอ้โอ้กูคิดทำไมเนี่ย
โอ้โห
ไอ้แดงไอ้แดงกูจะคิดกับกูขาดกูจะไป
ตาย
แม่งจุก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 หนีกู ไป เร็วเร็วอ้าว ไอ้แดง ไอ้แดงมามึงกดมากดกลับมากดมากดกลับกูมากดมากดกลับกดมากดกลับ
เจ็ด
เฮ้ยมันไม่ยอมให้ว่ะ มันยอมให้กูกูวิ่งดิกูวิ่งดิจุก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 แบบอู้ แบมเรียบร้อย อืมเอ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มามาวันนี้เรามาล่นกันมาล่นกัน
มึงเป็นไม่ใช่เหรอนะข่าววะไหนวะ เป้แยกย้ายก่อนเดี๋ยวค่อยเจอกันอู้ทำไมทางนี้มันทางตัน อะไร
กูอยู่กับ เค เอฟ ซี เลยเว้ยกูอยู่เว้ย
เคฟซี ทำไมทางมันตันวะด่านนี้เนี่ยโอ้โหทางโคตรแคบ ไปแล้วสู่หอคอยชังเกล่าไปแล้วไปอยู่ไหนเป้
อุ้ย
กูนี่สายจุส
อุ้ยด่านนี้
เร็วเร็วเร็วฟังหน่อย
ทำไมกูวิ่งเหมือนหอบหอบวะโอ้โหเยอะ
อย่ามาตีกูอย่ามาตีกู อย่ามาตีกูช่วงนี้กูไม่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 อยากแบม
ไอ้เหี้ยมันจะแบบแล้วมันจะแบบรู้
ไม่ไม่ นักเลงพอนักเลงพอลงไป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 เลย ไม่ใช่แต่แบมแต่แบมลงไปลงไปเอ้าเอ้ามีเจ้าใหม่มีเจ้าใหม่ด้วย
แบบแบบ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เหี้ยโอ้
โอ้ โหต่อหน้าต่อตา
กูตายเลยมัน
ตายก็
อ่ามา
เข้าเช่ ระวัง เตรียมตัวอุ้ยอ้าว <laughs> ทีทีมยังไม่ได้ติดหัวไปเลยไปไป ไปไปไปแล้วไปแล้วมึงอย่ามามึงโดดมาเซ่กูนักเลงพอกูบอกเลยอ่ะอ่ะ
ฝากตัวรับใช้หน่อย
ฝากตัวรับใช้ได้เลยฝากตัว
เป่า
มึงเอาไปดี
เดินเลย
เออนั่นแหละทำดีทำดีทำดีหนู
หล่น ล่วง
เฮ้ย
เนี่ย
นายนายเราขออยู่ด้วยนะนายเธอเธอเธอมึงตีหัวมึงตีหัว ไปไปกูนักเลงพอบอกเลย
แม่ง
โคตรโหด
ดี
กับผู้หญิงมึงก็ทำได้
แม่งไม่ดี
เราเราเรา buddy กันกูนักเลงพอเอาไหมอืมอืมเราเรา buddy กันเรา buddy กันเราต้อง ship ทักทายเขาก่อนอ่า ship ทักทายอ่าเราเราต้องอยู่ร่วมโลกกัน จริงกูนักเลง
Surprise, motherfucker.
พอ วงแตกแล้วชิบหายแล้วไปแล้ว ชิบหาย ชิบหายแล้ว
ไม่วงแตก
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วทางตัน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  โอ้ไปละ มึงทำไมต้องมาเอาที่กู กดมากดกลับดิกดมากดกลับดิ อ้าวอ้าวไม่ติด ซุบจุกจุกจุกอ้าวจุกจุกจุกไม่ได้แล้วใช่ไหม
จบ
จุกไม่ได้แล้วฟังหน่อยฟังหน่อยฟังหน่อยหัวมองหัวมองฟังหน่อย ใครเป็นใครเป็นใครเป็น เฮ้ยเฮ้ยเธอเธอเธอเราฟังหน่อยฟังหน่อยฟังหน่อยไปแล้วไปแล้วอู้
ดูดู ไอ้เหี้ยไม่เก่งเลย
เรามือเซเป้รออะไรเป้
ได้แฟนอีก
จุกกูจุกมาสเตอร์จุกไปแล้ว ฟังหน่อยได้ไหมด้วยคำว่าทีถึงเลย คุณนักเลงพอคุณนักเลงพอคุณนักเลงพอ
ไอ้เหี้ยฝั่งไปได้ส่ง
กดมากดกลับมาดี ฟังหน่อยฟังหน่อย
ฝากเลยมันก็วิ่งอีก ไอ้เหี้ยมันตลกเลย
เอ๊ะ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 
มวยไทยเดี๋ยว
มวยไทย เอเชียเอเชียการขอครับลูกนี้ตุ๊บจระเข้ฟาดหาง
โหยหาความรักความเมตตา
กูผิดอะไรเนี่ย มองด้วยสายตาว่ากูผิดอะไรเนี่ยโทษครับ
ขาขา ไม่ตีไหน
ลาก่อยลาก่อย ลาก่อยครับ
Surprise, motherfucker.
อู้ชิบหายชิบหายกู เออ ไปแล้วด่านไหนวะเนี่ยโอ้โห
อ๋อคืออะไรวะเนี่ย
โอ้ทีทีข้ามหัวกู ไปเองนะแยกย้ายกันก่อน เดี๋ยวกูจะไปหามึงเป๊ะเป๊ะอยู่ไหนเป๊ะ
หามึงหากูทำไม กูอยากเอาตัวกูไปแล้ว
กูกูกูเป็นกูเป็นกูไม่ได้เป็นฆาตกรเป๊ะ กูเป็นคนดีเออมึงคนละมินิเกมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เหรอ เฮ้ยเออไม่เห็นแล้วเออเหรอ
กูนักเลงพอกูนักเลงพอกูนักเลงพอ อย่าตีกูอย่าตีกู มึงเห็นไหมข้างหลังกูอะไรน่ะ นักเลงพอกูนักเลงพอ นายมันมาแล้วนาย
อยู่ไหนวะ
นี่ไงกูเห็นมึงแล้ว
อยู่เหนือมึงเออ
นี่
แล้วมึงตีกูทำมะเขืออะไร
แอบดีแอบดีแอบดี
ที่ตอน
เฮ้ยเป๊ะมีคนมา มีคนมามีคนมา อุ้ยเงียบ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  มึงวัดกับกูดิรอบใครรอบนี้ใครจะเป็น เฮ้ยเฮ้ย ยังยังยังอุ้ยเดี๋ยว ตะแดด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 มึงทางกูหรอกมึงไม่ทางกูหรอกอุ้ยทางตันใช่ไหม
โดนโดน
อะไร
เอ้ยเอ้ยกูทำแบบอะไร
อะไร
เล่นเล่นเออ
เฮ้ยกูโดนกูโดนแล้ว
มันจะมาตีเอ๊ะเอาอย่างนี้ก็ได้ฝั่ง
ข้างหน้าข้างหน้ามึงข้างหน้ามึงข้างหน้ามึงแล้ววิ่งวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปข้างหลังข้างหลังมึงโดนทีนทีอ่ะมึงวิ่งไปไหนมาเนี่ย
โอ้ยติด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  ติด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  เอ้าบึ้มเลยกู
มึงคิดจะเทพกู ไปอะไรให้กับตัวเองสามวิสุดท้าย เป๊ะไหนเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูสั่นอย่างนี้ไม่ใช่ไม่อยู่อยู่ใครกู
สติปสติปฟังหน่อยสติปสติปไปแหละ
กูอยู่ใคร อีเลย
ขอให้มึงรอด
มันมันตีกูทำไม
อเล็กเล็กฟันหน่อยอเล็ก
ฟังหน่อยฟังหน่อยฟังหน่อยฟังกูทำไม ฟังมึงดีฟังมึง
โอ้ my god โอ้ my god
กูโดน
เฮ้ยกูกูเห็นทางกูเห็นทางแบบว่าทางลับสู่อะไรวะหอคอยชังยีล่าไป
เฮ้ยกู เฮ้ยมันตีกูทำเมืองเลย โอ้ย
นายนายสุดยอดไหมนายอ๋อมันสุดยอดจริงๆใช่ไหมอ๋อ นายเป็นเกย์เปล่า อย่าตีกันดิเงียบเงียบเงียบ
Surprise, motherfucker.
ไปแล้ว ผมเนียนผมบอกไปเลย มาสิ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  รู้จักวิธีการจุกไหม ไม่รู้ไหม แม่งวิ่งเอาโคตรหา ไปไกลๆเดี๋ยวเราจะจุกก่อน จุกอะจุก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 
สดแอบดีสดแอบเอ้ย
จุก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  จุกเออ
โดนโดน
ชิบหายชิบหายชิบหาย ฝากหน่อยฝากหน่อยหัวแดงหัวแดงตับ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  ฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อยหัวม่วงหัวม่วงหัวม่วง อู้ ลาก่อย อู้ชุมนุมอเล็ก ฝากหน่อยได้ไหมด้วยคำว่าคิดถึงโอ๊ยไม่ได้
ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งโดนโดน เหี้ย
จุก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 อ่ะจับอ่ะกูจุกจุกกูจุกกูจุก จุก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  ตาย
ดับมาดาม
เป้เป้มาบ้านเป้
ไปนั่งอยู่นะ
กูอยู่เนี่ยตรงตรงบ้านอะเป้
บ้านไหนมึงมี
บ้านบ้านอะมึงมึงไม่เข้าใจคำว่าบ้านเหรอเป้
บ้านมันมีกี่บ้าน
บ้านก็บ้านไงมึงไม่เข้าใจคำว่าบ้านเงี้ย
ก็มึงจะเถียงกูอีกแน่ไหม
โอ้
กูนักเลง กูนักเลง
มาสิมาสิกูนักเลงพอ ขึ้นมาไม่ได้เลย กูนักเลงพอนักเลงพอ นักเลงพออู้มันเป็นทีนที มา ลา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 เฮ้ย กูอยู่คนเดียวในมินิเกมนี้หรือเปล่าเนี่ย มึงตายเหรอไป
ยังอุ้ยใครมาฝากกู
ยังแต่ก็กำลังจะตาย
ไอ้เหี้ย
เป้กูจะดูบั้นปลายชีวิตของมึงมึงอยู่ตรงไหนโอ้ยกูตกนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะตายกูจะตาย
กูจะดูบั้นปลายชีวิตของมึง
ตาย กูตาย
ไว้อะไรให้กับพี่เป้ครับ เดินจงกรมเดินจงกรม
เดี๋ยวจมจนตายแล้ว
เอสิปัญญาเอมิลี่มาบา อุ้ย
บึ้ม บึ้ม
อ้าวทีนี้หายเฉยเยี่ยม
เนี่ยอยู่บนหลัง
จุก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 
ไอ้หยา
จุกจุก
ตายเลย
ไปแล้ว
โอ้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แม่งเหมือนมองหลังว่ะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ มาดิกดมากดมา
นี่ผัดกันไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปไหน
กดมากดมากดมา
สู้เนี่ย มันสู้กันเนี่ยมันสู้กัน
เฮ้ย
มึงมึง
ชิบหายแล้วชิบหายกดไม่ติด
แหมกูบอกแล้วพนันไอ้เหี้ย
ไปแล้ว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  อย่า
ไอ้เหี้ย
อ้าวกูตาย กูตายกูชนะกูชนะ เป้ปรบมือกูยังเป้
เอ้ยอีกแล้วเลย
โอเคครับก็มาถึงท้ายคลิปกันแล้วนะครับผมก็เป็นไงบ้างครับคุณเป้ครับผม
อ่า โอ้ย เจ็บ หน้าขาหมด
<laughs> ยังแค้นฝังใจอีกไม่หายเลยใช่ไหม
เดี๋ยวรอดูรอดูใหม่
อ่า อ่าต้องมีต่อภาคสองไหม
ต่อดิ
อ่าใครอยากให้ทำต่อภาคสองลองคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็
เออ
อ่ากระทืบไลค์คลิปนี้นะไม่ถึง ห้าพัน เดี๋ยวจะมาต่อตอนสองให้นะครับผมนะ
อ่า
โอเคครับก็ก่อนที่จากลานะฮะก็ต้องมีคำคมควายๆนะฮะจากคุณเป้นะ
กูด่ามึงมากเลย
<laughs> คำคมควายๆเหรอ โอเคเป้จัดมาสักหนึ่งบทเพลงนี้
นะ คนเรา
คำคมไม่ทราบ
ไอ้ <laughs> กูร้องเพลงไม่ได้วะ
คำคมคำคมอ่ะ
เออคำคมที่ดีจาก MYpae แล้วกันนะ
อ่าครับผมว่าไงฮะ
สูบแล้วสูบแล้วดับคือบุหรี่สูบแล้วดีคือบุวีรบุรุษแน่ใช่ป่าวะ
แค่นี้ มึงให้เกียรติลูกเทพกูหน่อยมึงเห็นไหมกูถืออะไรอยู่เนี่ยลูกเทพนะเว้ย
รู้แค่
<laughs> มึงเคยเห็นลูกเทพกูไหมมึงให้เกียรติกูหน่อย ครับผมใครมีอะไรก็ลองคอมเมนต์นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะฮะกดกระดิ่งด้วยก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ไป subscribe ช่องคุณเป้ด้วยนะครับโอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม
โอเค
ไป
อย่าลืมไปตัดตะไคร้ด้วย
อ่าครับผม
<laughs> โอเคบายเลย
<laughs> ซับทำไมวะ โอเคครับผมไปแล้วครับผมอย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะครับผมไป
มึงก็ไม่ไปเหรอ
ไปไหนอะ <laughs> ไปเถอะ